เสียงของเรากันนะคะทุกคนสู้ๆค่ะ
เช้านี้ที่บ้านของพลอยค่ะ คุณตาก็จะออกไปเฝ้าลิงนะคะ แผลยังไม่ได้หายดีนะคะ แต่ว่าเราล้างแผลแล้ว เราก็ คุณพ่ออยากไปก็ให้ไปค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่บ้านของพลอยค่ะ ดอกไม้กำลังเบ่งบานนะคะทุกคน ภูเขาเมฆหมอกค่ะทุกคนดู นี่บรรยากาศยามเช้าที่บ้านของพลอยนะคะ ดูหมอกยามเช้า หนาวมาก กับต้นทุเรียนของพลอยนะคะ หมอนทอง เนี่ย หมอนทองลักษณะที่ทำไว้ก็คือทำเป็นโคกนะคะทุกคน พลอยไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนั้นยังไม่ได้ฉีดฮอร์โมนยังไม่ว่างนะคะ ก็เลยเนี่ยประมาณนี้ นี่บริเวณ บ้านของเราค่ะทุกคนนี่ ค่ะบรรยากาศ feel หน้าบ้าน เดี๋ยวเราจะพาไปออกประตูหน้าบ้าน ฝั่งนี้ก็จะเป็นซอยเข้าไปในบ้านของเราเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเห็น feel ภูเขาเนี่ยค่ะทุกคนนี่เห็นไหม นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่เข้าบ้านของเราเดี๋ยวเราไปส่อง บริเวณหน้าบ้านนะคะโน่นเด็กเด็กรอไปโรงเรียน พลอยก็ขออนุญาตลูกมาทำคลิปแป๊บนึงนะคะ พวงคามของพลอยนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็เรียก พวงชมพูค่ะเนี่ยพวงชมพู แล้วก็ feel ข้างรั้วค่ะทุกคน feel ข้างรั้วนี่ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ก็เป็นนาข้าวค่ะทุกคนนาข้าวของน้องวิว บรรยากาศข้างรั้วของพลอยนะคะ วันนี้ไม่ได้ข้ามไปฝั่งโน้นนะคะทุกคนนี่ พวงชมพู บวกกับ feel ภูเขาค่ะทุกคนนี่เห็นไหม พลอยก็จะเดินชมวิวอยู่บริเวณ ในรั้วบ้านของพลอยนั่นเองค่ะทุกคน นี่ก็ฝรั่งเรารดน้ำไป จะได้ feel นี้ค่ะทุกคนใน feel บรรยากาศยามเช้าสดชื่นมากๆค่ะทุกคนสูดอากาศยามเช้าอย่างสดชื่นค่ะนี่ feel ข้างรั้วพลอยก็ประมาณนี้นะคะทุกคนทุกเช้าพลอยก็จะประมาณนี้แหละค่ะนี่ เก็บภาพบรรยากาศคลิปยาวทุกคนได้รับชมกันนะคะ ดอกพวงคามของเราก็เริ่มแก่ตัวแล้วเดี๋ยวก็ร่วงมาใหม่ นี่ฝรั่งของเราค่ะปลอดสารพิษ นี่เราไม่ได้ห่อนะคะทุกคน มันก็ นี่ค่ะฝรั่งไม่ได้ห่อไม่ได้ห่อมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะอันนี้ห่อไว้ห่อไว้ก็จะเป็นอย่างนี้นี่เราลืมห่อนะคะทุกคน ฝรั่งปลอดสารพิษค่ะ อร่อยค่ะทุกคน อยู่ข้างรั้วของพลอยก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ยังไม่ได้กวาดนะคะแล้วก็มาเก็บคลิปภาพบรรยากาศทุกคนรับชมกันก่อน สวัสดีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนมาพูดคุยทักทายกันเหมือนเดิมค่ะ นี่พามาชมส้มโอหลังบ้านของพลอยนะคะทุกคนนี่ ดูต้นนะคะ ดูลำต้น เล็กๆนะคะ แต่ดูลูกนะคะ ทุกคนนี่ ลูกติดเยอะนะคะ ปีแรกค่ะทุกคนแล้วก็เริ่มแทงช่อใหม่อีกแล้วค่ะทุกคน หอมดอกส้มมากๆ เนี่ย ฝั่งนู้นนี่มะกอต้นเตี้ยมากนะคะนี่เตี้ย นี่ดอกส้มนะคะ ทุกคนส้มโอ นี่แทงช่อมาอีกแล้ว ทักทายส่งกำลังใจให้กันค่ะ ดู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 ไม่รู้จะดกไปไหน นี่ร่วงไปบ้างแล้วนะคะ เนี่ย ปีแรกนะคะ เนี่ย โอ้ ส้มโอของพลอย ต้นนี้แฟนบอกว่ามันเป็นพันธุ์ทับทิมสยามนะคะ เนื้อสีชมพูค่ะทุกคน ดกมาก แต่เรายังไม่ได้ลองกินเลยนะคะ มัน ยังไม่ใหญ่เต็มที่โอ้โห เจอลูกใหญ่แล้วค่ะทุกคนนู่น แล้วก็มีแอบอยู่นู่นนี่ค่ะน่ะนั่นนั่นนั่น โอ้เจอลูกใหญ่ด้วย นี่ ดกมากเลยนะคะเนี่ย นี่พลอยเด็ดไปบ้างแล้วนะคะ เด็ดเด็ดเด็ดทิ้งนะคะ ไม่ใช่ว่าเด็ดกินนะคะ ทุกคน สวัสดีความสุขค่ะ ที่นี่ หลังบ้านของพลอยค่ะ คือพลอยปลูกเองก็จะภูมิใจนำเสนอนะคะ ทุกคนนี่คือต้นส้มโอของพลอย นี่ทับทิมสยามค่ะทุกคน เนื้อสีชมพูค่ะทุกคน ใครที่ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ก็สู้ๆกันต่อไปนะคะ เงินคลิปเรียวก็ต้องใช้เวลาความขยันและอดทนมากๆเลยค่ะทุกคน ขยันอดทนนำพาสู่ความสำเร็จนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรได้มาง่าย ๆ ค่ะ ถึงได้มาแล้วเราก็ต้องรักษาไว้นะคะ ทุกคน เพราะว่าแต่ละอาทิตย์จะมี challenge ให้เราทำให้สำเร็จทุกอาทิตย์นะคะ ทุกคนเราก็จะได้สร้างรายได้ได้ตลอดค่ะทุกคน เพราะว่า AI เขาก็จะมี ตรวจจับตลอดนะคะ ถ้าผิดกฎผิดเกณฑ์ติดลำโพงแดงอะไรเราก็ลบทิ้งนะคะทุกคนแล้วเราก็โพสต์ใหม่ แล้วเราก็เริ่มจากการใช้เสียงของตัวเอง เป็นดีที่สุดค่ะทุกคน ตอนนี้พลอยก็เริ่ม ส่วนที่ ลำโพงแดงแล้วก็ลบทิ้งนะคะทุกคน ตอนนี้พลอยก็จะเริ่มใช้แต่เสียงของตัวเองทั้งนั้น